มาเอาแล้วนะ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีครับทุกคนอยู่กับผมซิกนะครับ และตอนนี้คุณอยู่กับผมในเกม Ragnarok Origin นะครับ กับผู้ดำเนินรายการนะครับ น้องวัดก้านะครับ สาวไทยเชื้อสายฟรีนะครับนะ คอนเทนต์ของเราในวันนี้นะครับ ก็ต้องเท้าความไปก่อนว่า หลังจากที่ผมทำคลิปเอ่อโอดินคัพใช่ไหม แล้วก็ Sky Tower นะครับ เมื่อวันก่อนนะครับ ก็มีน้องๆนะครับ ที่เป็นผู้ติดตามหลายๆคนนะครับ มาบอกว่าพี่ครับผมก็สายฟรีเหมือนกัน แล้วผมก็ไปเปิด Sky Tower พี่ลองดูสิ มันไปได้ถึงชั้น สิบ กว่าเลยนะ นะครับ ผมก็เลยว่าโอเคได้ เดี๋ยวถ้ามีเวลาว่างๆ เดี๋ยวผมจะ ระดมพิษ ระดมพิษเพชรนะครับ ระดมเพชรเพื่อมาลองทำดูนะครับ มา แล้วตอนนี้นะครับ ผมก็ระดมเพชรเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ผมเหมาจอบอันนี้มาหมดแล้วนะ ทั้งหมด สี่พัน เพชรนะครับ แล้วก็ผมก็ซื้อกล่องอันนี้มาหมดแล้วด้วย อีก สิบ กล่อง ทั้งหมดมูลค่าที่ใช้คือ เจ็ดพัน เพชรนะครับ เจ็ดพัน เพชรเลยนะ สำหรับสายฟรีถือว่าเยอะมาก แต่ว่าตอนนี้นะครับ ก็มีประกันให้เรานะครับ ในเรื่องของโอดินครับนะ ที่การันตีเพชรแน่นอนวันละ หนึ่งพัน นะครับ ก็เดี๋ยวเราค่อยเก็บใหม่ก็ได้เนาะ เดือนนี้มันเดือนแจกอยู่แล้วนะครับ ซึ่งผมก็ทำมาหมดแล้ว รับมาหมดแล้วนะครับ แล้วก็ในระหว่างนะครับ ผมเนี่ยเปิดไปนิดหน่อยแล้วนะครับ ถึงชั้นที่เจ็ดแล้วนะฮะ ก็เกิดคิดได้ คิดได้ว่าเออ ไหนๆก็เปิดแล้ว เดี๋ยวเราก็มาอัดคลิปให้เพื่อนๆได้ดูกันดีกว่านะครับ ว่าสายฟรีนะครับ ใช้เพชรซื้อเพื่อขุดหอคอย หอคอยอีกแล้ว เพื่อขุด Sky City นะครับ มันจะไปได้ถึงไหนนะครับ โอเค เพราะงั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา ไม่ให้คลิปมันนานไปกว่านี้นะครับ ลุยกันเลย ตอนนี้ผมถึงที่ชั้นเจ็ดแล้วนะครับ แล้วก็ เอ่อ จะ ที่ผมเปิดกล่อง กล่องไอ้สามร้อยสิบกล่องอ่ะ ผมได้ไอ้แว่นอันนี้มาประมาณ สี่สิบ กว่าอันนะครับ ผมก็จะใช้ส่อง แต่ว่าตอนเนี้ยพอถึงชั้นเจ็ดแล้วผมรู้สึกคันมือ ผมอยากจะกดระเบิดนี้มากเลย แต่มีแต่ไหม กดเลยดีกว่าไหม เดี๋ยวเราเอาไว้ใช้ชั้นหลังๆดีกว่านะครับ ตอนนี้เราจะเปิดชั้นเจ็ดกันก่อนปะลุย เดี๋ยวเอาแว่นส่องก่อนนะครับ มันจะได้ไม่เปลืองจอบนะ เผื่อเราเจอทางนะครับมา โอเค ไม่มีเลย อ่าว่ามันอยู่อันสุดท้ายนี่แหละ นั่นไงชัดเลย โอเคครับ เพราะงั้นที่เราจะขุดก็คือเราจะขุดเอาอันนี้นะครับ เอารูนก่อนนะครับ มา แล้วก็กล่องอันนี้มันกล่องอะไรเอ่ย มันได้อะไรกล่องเนี้ย เดี๋ยวเอากล่องนี้ด้วยละกันอันหนึ่ง โอเค พอได้อันนี้ปุ๊บเราก็ข้ามไปได้เลยนะครับ สิ่งที่ผมเลือกนะครับ รางวัลประจำชั้นเนี่ยก็จะเป็นกล่องนะครับ ที่มีลุ้นเฟืองแดงนะ เพราะว่าตัวนี้ยังไม่มีเฟืองแดงเลยนะครับ ผมก็เลยอยากได้เฟืองแดงมาประดับบารมีซะหน่อย ตอนนี้เราเหลือแว่นอีกเก้าอันนะครับ อ่า มา เราขุด เอ้า ไม่ได้เอาแว่นส่องก่อนเหรอ ชิปและ <laughs> นึกกดไปแล้ว กดไม่ติดเวรกรรม โอ้เอ้ย เปลืองจอบเลยทีเดียว อ่า มีเฟืองทองให้เราด้วยหนึ่งอันนะครับ มันอยู่อันนี้แหละ อ่า สมาคมการันตีแห่งชาตินะครับ มาเรากดเอาเฟืองทองก่อนนะครับ แล้วเราก็กดเอารูน เอารูนแล้วเราก็ข้ามชั้นเลย ป่ะ ตอนนี้เราถึงชั้น เก้าแล้วนะฮะ ไป เราเหลือจอบอีกห้าสิบสามอันนะ โอเค อืม เหลือแว่นอีกห้าอัน ส่องซะ กดเดือดปึ๊บ หมดแล้วนะครับ แว่นของเรา ที่เหลือก็เอาละฮะ น้อมนำบุญบารมีแล้วกัน <laughs> ผมว่ามันอยู่ในสามอันนี้แหละ มันคงไม่มาอยู่อันขวาสุดนี้หรอก <laughs> เอา เอาว่ามันอยู่เอาไหม <laughs> นั่นไง มันดิ้นนะฮะ นะ มันดิ้นนะ โอเค ตอนนี้ก็ถึงชั้น สิบ เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ก็คิดว่าน่าจะได้ไปถึงประมาณ สิบสอง นะ คิดว่าน่าจะได้ถึงชั้น สิบสอง เดี๋ยวเรามา ชั้น สิบ เนี่ยเรามาใช้ระเบิดกันเลยดีกว่า เพราะว่ารู้สึกว่าชั้น สิบเอ็ด เนี่ยมันจะขยายวงรอบอีกใช่ไหมเออ เพราะงั้นเราก็ตู้มเลยดีกว่า อะไรอ่ะ โอเค ได้ ข้าเลยตัดใจเอาของสุดหวงมาขายแลกเงิน อ๋อ โอเค เลเซอร์อันนี้ขายเป็นแมวนะครับ เจ็ดสิบห้า แมวไม่เอานะครับ ไม่ต้องการนะฮะ เอ้า อันนี้อะไรอ่ะ ระเบิด อ๋อ ยังต้องให้ขุดอีกเหรอ โอเค ได้ครับ ขุดก็ขุด โอ้ ได้เพชรสองร้อย อ่า จบชั้นสิบแล้วนะครับ ตอนนี้ชั้นสิบเราเหลือจอบอยู่ อะไรอ่ะ ยังมีเบสซิ่งที่ไม่ได้รับเหรอ เบสซิ่งคืออะไร เบสซิ่งที่ไม่ได้รับคืออะไรเอ่ย ไม่รู้นะครับ อ่ะ รับซะเลย โอเค ชั้นสิบ เอ้า ชั้นสิบเอ็ดก็ยังเก้าช่องเหรอ โอเค ไม่เป็นไร งั้นเราจะขุดแบบมาราธอนกันแล้วนะครับ แบบไม่พักหายใจกันเลยนะ โอเค เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับผู้ที่เข้ามาดูใหม่นะครับ ผมจะขอบคุณมากๆเลยนะครับ โอเค ป่ะ ลุยกันเลย อาจจะได้ยินเสียงเอฟเฟกต์นะครับ แมวเข้ามาเป็นระยะระยะนะครับ พอดีเด็กๆที่บ้านกำลังเล่นสงคราม ดับเบิลยู ดับเบิลยู อี กันอยู่นะฮะ ก็เลย <laughs> อาจจะมีเสียงเล็ดลอดเข้ามามาเล็กน้อยนะครับ มึงจะการันตีทุกชั้นจริงๆเหรอ มึงโหดมากเนี่ย <laughs> โอเคป่ะ ชั้นสิบสอง ชั้นสิบสองนะครับ ลุย เลือกอันนี้ อ่า ไม่มีชั้นไหนเลยนะครับ ที่เจอก่อน เออ มันจะ อ่ะ เพื่อนๆคิดว่ามันอยู่อันไหน ซ้ายขวา ซ้ายขวา ตรงกลางไม่ใช่แน่ นั่นไง พอผมกดขวามันจะไปซ้าย งั้นผมกดซ้ายไปเลยดีกว่า นั่น มันอยู่ขวา <laughs> สัตว์ โอเคป่ะ ถึงชั้นสิบสามแล้วนะครับทุกคนมาเริ่มกันเลยอีกเก้าอัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด มา มา ฮ่า เกมดีครับ เกมดีการันตี รอดไปนะครับที่เราเป็นสายฟรีนะ โอ้ มาถึงชั้น สิบสี่ แล้ว แต่คิดว่าคงไม่ถึงชั้น ยี่สิบ แน่นอนนะครับ ก็เดี๋ยวถ้าใช้อันนี้มันเอาไว้ทำอะไรนะ อันนี้มันเอาไว้เลือกหนึ่งช่องจะ อืม ไม่เอาอะไม่เอาไม่ใช้ มันถักแมวใช่ไหมเรามีเรามีสามร้อยกว่าแมว แมวนี้ได้มาจากตอนที่มันแจกนะครับ แจกตอนกิจกรรมอะไรสักอย่างอะที่เราได้รับเมื่อ สองสาม วันก่อนเนี่ย ก็เลยเก็บสะสมไว้นะครับ ไว้ทำขนนกนะ โอเค เฮ้ย เราน่าจะสุดที่ชั้น สิบห้า นะครับ เพราะตอนนี้เหลือแค่ สิบ จอบเท่านั้นเอง ก็ประมาณนี้นะ เดี๋ยวมาลุยกันชั้นสุดท้ายกันเลยนะครับ ขอบคุณทุกคนมากนะครับ ที่อยู่กันถึงตรงนี้มา เฮ้ย ไม่การันตีสักชั้นไม่ได้เหรอ มาขายของอีกแล้วไม่เอา พอดีเลยนะเพื่อนๆ เหลือเศษหนึ่งอัน เออ โอเค มา ยังมีเบสซิ่งที่ยังไม่ได้รับ เบสซิ่งที่ไม่ได้รับหรอ เรายังไม่ได้รับอะไรเอ่ย ไม่รู้เหมือนกันนะ มันไม่ไม่ได้รับอะไรไม่รู้ กดข้ามไปก่อนละกัน โอเคครับ มาถึงชั้น สิบหก แล้วนะครับ มา อันเดียวจบ โอเคปะ เสร็จเรียบร้อยนะครับ ก็เป็นอันว่าสายฟรีนะครับ ไม่มีดวงนะฮะ พอการันตีทุกชั้นนะ แล้วก็ซื้อจอบทั้งไหมแปดสิบ อัน เป็น สี่พัน เพชร แล้วก็ซื้ออุปกรณ์ สิบ กล่อง สามพัน เพชรนะครับ มาได้ถึงชั้น สิบหก นะ เพื่อนๆก็ลองไปกดกันดูแบบเอาเพชรซื้อก่อนนะครับ แล้วเพื่อนๆที่มีกำลังเติมนิดหน่อยเนี่ยนะครับ ก็อาจจะไปถึงชั้น ยี่สิบ ได้สบายๆเลยนะครับ อยู่ที่ว่าเพื่อนๆไปเปิดไอ้กล่องนั้นนะแล้วเพื่อนๆจะได้อะไรบ้างนะ ก็อาจจะทำให้เพื่อนๆไปได้ไกลกว่าผมนะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาออกไปก่อนนะ แล้วเรามาดูกันดีกว่านะครับ ว่ากล่องเฟืองแดงนะครับ อันนี้นะครับนะ รายละเอียดของมันคือนี่นะครับ ถ้าไม่ได้เฟืองแดงได้เปลือกไข่อันนี้ก็ยังดี เพราะเก็บ ห้า อันแลกเป็นเฟืองแดงได้หนึ่งอัน มาดูกันนะครับว่า สิบสี่ อันเนี้ยเราจะได้อะไรบ้าง กดใช้ไปแล้ว เอ้า โอ้ มันใช้ทีเดียวเลยเหรอ ได้เฟืองทองมาสามอันนะครับ ไม่มีอะไรเลย ส่วนอันนี้เงินอีเดนนะครับ ไม่เอานะ โอเค แล้วก็ไปดูในส่วนของ อ่า อันนี้ใช่ไหม โอเค ได้เฟืองทองมา ไม่ได้ใช้ อันนี้ได้ใช้อยู่นะ After Shock แล้วก็อันนี้ โอ ไอ ก็โอเค แล้วก็ไอเศษเปลือกไข่นะ เศษเปลือกไข่อยู่ไหนเอ่ย อ่า ขาดอันนึงนะครับ ก็จะสามารถ มันเก็บ ห้า อันนะ จะแลกเฟืองแดงได้ หนึ่ง อัน โอเค ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ เพื่อนๆ ก็มาทำให้เพื่อนๆดูนะครับ ว่าถ้าสายฟรีมีเพชรนิดหน่อยเนี่ยจะไปได้ถึงชั้นไหนนะครับ เพื่อนๆนะครับ ที่ ลองมาแล้วเล่นมาแล้วนะครับ แวะมาบอกกันหน่อยนะครับ ว่าตัวเองไปได้ถึงไหนนะครับ แล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามให้ผมหน่อยก็ได้นะครับ จะขอบคุณมากๆเลย ส่วนคลิปนี้นะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะ เอาไว้เราเจอกันคลิปหน้านะครับ ขอให้เพื่อนๆทุกคน โชคดีนะครับ ขอให้แทงเข้าทุกคู่เลยนะ ในช่วงโอดินครับนะครับ แล้วก็อย่าลืมไปรับรางวัลที่เซิร์ฟเวอร์แจกกันด้วยนะ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะ บ๊ายบาย เจอกันครับ ไปละ